มใหม่เลยจบแล้วเกมนี้ มันจบลงแล้ว
จบแล้วครับใช่ครับไม่โดดครับเด่นยังไม่โดดเลยครับ
ไม่ไม่โดดนะครับ
ค้างอยู่
มันจบแล้วครับ
<laughs>
เจ็บหนึ่งค้างอยู่
นี่นะ
วงโคตรเหี้ยเลย
ของเราเป็นในนั้นอ่ะอีกแล้วป่ะโดม
เป็นไร หยุดเหรอ
ไอตัวเกมอ่ะมันขึ้นแบบไม่ไม่ขึ้นโลโก้เกมอ่ะขึ้นเป็นอะไรไม่รู้
อ๋อบางงานเราก็เป็น ไอ้ตรงหน้าไอคอนข้างล่างใช่ไหมไม่มี
ใช่
ไอ
ปัญหาอะไร
ไอคนด้านล่างใช่ไหมผมก็เป็น
ปัญหา
แสดงว่าเป็นที่เกมนี่แหละโอ้หนึ่งตี้สองตี้สามตี้
มีนะตี
เกินเกินตีหนึ่งเกินตีหนึ่ง
สี่
อะไรคือไอคอนด้านล่างวะ
ไอไอคอนที่แท็บที่แท็บบาร์
ยง <laughs> ยงมึงลงอย่างนั้นเลยเหรอ
อาร์ตบาร์
ยงมันไล่ต่อยมึงเนาะ
กระโปรงนี้
เอฟมีคนถือปืนมายิงเอฟ เวนจริง
ยิงใครยิงใคร
ฉันนี่แหละ
อ้าวไหนบอกยิง เอฟ
มันเข้าไป อาร์ เอฟ แล้วเมื่อกี้อะไม่มีปืนไงเราอะ
น็อกไปเด่นมาเลย
ได้ใช่ไหม
ใช่
ไปยิงฉัน เพื่อน เอาใครเก็บแล้วอ่ะเอฟเหรอ
ยังผมยิงมันตายเดี๋ยวยังไม่เก็บ หมายถึงอะไรนี่ตัวหมายถึงอะไรนี่
เก็บ นึกว่ายิงมันแค่น็อกไงตอนแรก
บ้านนี้สองบ้านนี้มีนะ
อ๋อ
ก็อีเหี้ยกดไม่ติด
เก็บเรียบร้อยแล้ว
ยงแล้วตัวที่ไล่อยู่กับยงอ่ะ ยังอยู่ใช่ไหม
ใครวิ่งมา
เหี้ยไหนวะ
อ้าวไม่เอาเอเคอ่ะ
มีกิตตี้ได้นี่
สองเมื่อกี้
พี่เด่นเก็บที่ศพมันมีอะไรบ้าง
เนี่ยเก็บ เอ เค มาแล้ว เอ เค มายัดฉันเลย
ขาดอะไรป่ะโย โยมีคูณสี่
ตัวที่ไล่ยงยังอยู่เนี่ย
ใช่
ทางไหน
ที่มันมันมาลง mark หนึ่งอ่ะ
ม้าเขียวมีนะสองคนได้นะ ไปไหนแล้วนะ
บ้านหนึ่งบ้านริมถนนใครฟาร์ม บ้านเนี้ย
mark หนึ่งมันครับ mark หนึ่ง
บ้านสามอ่ะ
นั่น
ฮะ mark สามมันนั่นแหละมันไอตัวที่ลงกระยงแหละ
ยิงกันเองครับ
โยงถอยมาอยู่แนวถนนนี้ก็ได้
เดี๋ยวมึงเจอวี
มีปืนแบบดีอันนี้แล้ว
ขึ้นมาทำไมนี่เรา
พา เอฟ
บ้านอิดป่ะ
อ่าอ่าใช่
พี่เด่นยังขึ้นมาไม่ได้ไม่พอสองคนอ่ะ
ไหนไฮไลท์เหลืองเนี่ย
บ้านอิฐครับบ้านอิฐครับ
มาร์คสามเลยมาร์คสามมาร์คสามมาร์คสามบ้านอิด
แป้งไอตัวซ้ายที่หายแล้ว
ยังใคร
ใครคือเสียงใคร เสียงเดินหรือว่าไง
เสียงเดินนะไม่ถ้าเสียงเอฟมันเป็น คนไง
เออ
สอนไป
เดี๋ยวเช็คไปพี่ดินมามามา เสียงตัวไหม
ก็ไม่เห็นใครรอบๆโบสถ์นั่นเอง แต่หลังหลังหลังโบสถ์ไม่รู้นะหลังโบสถ์ตรงหินอะแต่ตรงหน้าผาไม่เห็นมองไม่เห็น
เช็คแล้ว พ่อโยงเหรอ
ไม่ไม่
ขึ้นไปค้ำนะ
เหมือนน่าจะบ้านหลังเนี่ยมาร์คสี่เนี่ย กับถนนตรงไหน
ตารถสามแยก
เข้าเข้านัดหนึ่ง
มีแต่ เอ เค ให้กูเนาะ
บ้านกูนี่มาด่ะมีโอ้ถือว่า
คุณสี่มีแค่เอาไหมอยู่นี่
ทีเอฟกระโดดไหม
ใช่ครับ เลือกเลย
ลงมา
ไปเด่น
ตุนทองเปล่า
เสียงคนกระโดด
เนี่ยมาเอาข้างในเต็มเลย
จะได้ศูนย์เขียว ไปยิง
ในบ้านเลยเอฟในบ้านในบ้านเต็มเลย
นี่ข้างในเด่น
คุณซีไปก่อนก็ได้
ข้างในมีอีกเด่น
ปืนอื่นไหมที่ไม่ใช่มอร้อยนัด
เอ็มโฟในบ้านได้ยงไม่มาเอาดิ
คนไหนยง
ยานงยาน้ำชิปแพค
ตรงมีคนยิง
อ่าฮะ
ไหนวะ
ปั๊มเปล่า
มีคนอยู่ใกล้บ้านฉัน
ฝั่งไฮไลท์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนใกล้พี่ลม
มันหนีมันเดินหนี เดินเข้ามาในตึกละ
ตึกไหนพี่
ตึกกูเลย
หายแล้วยงไป
อะไรอะไรดักไว้
โอเคเสื้อเหลืองอยู่นี่อยู่นี่ มันเดินลงไปมันเดินลงไป
ไม่ได้เข้าเหรอ
เข้าไม่เข้าเสื้อเหลืองตัวหนึ่ง
ยังได้ยินเสียงไหมโดม
ได้ยินเสียงกูไม่ได้ยินเสียง กูเดินเลยมันเลยถอยไง
เดินลง เดินลงไปนี่แหละ
เจอแล้วเจอแล้ว
เสื้อเหลืองปะ
ใช่ใช่ สองเมตรอยู่หน้าถนน
ผมไม่เห็นยาน้ำไม่มี
บ้านริมถนน ตอนนี้ เฮ้ยทำไมกดเป็นอะไรอีกแล้ววะ
ยาน้ำหน่อยได้ไหม
เอาละ
ทำไมกูกดวิ่งไม่ได้วะ
ไปโดด เอฟ เหรอ
ผมผม
ตัวชิปไม่ได้เหรอ
เออ อยู่เป็นเป็นอีกแล้วไอ้เหี้ยเหมือนวันนั้นเลย
ยาไม่มีเลยเพื่อน
ไป
เหี้ยกดชิปไม่ได้
เดินเอาน่ารักน่ารัก
ตายเลยเพื่อน
อาจจะขึ้นรถก่อนแล้วค่อยกดเดี๋ยว
ไม่ทำไมถึงมันวิ่งไม่ได้วะเหมือนวันนั้นเล่นแต่วันนั้นเล่นคอสตอม
ชาวคุณ
นั่นมีรถ
เจออะไร
สีมั้ง
คุณปู่อะ
เฮ้ยที่กู
ห้องก็
เจ็บ สองนัดสองนัดหลังหลังหลังคอนหลังคอนนี้
เจ็บมากอะมันเจ็บมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงยังไม่ไปอีกไหนยัดแม่งจะวิ่งไปเอารถซะหน่อย
อย่าวิ่งข้างหน้าอย่าวิ่งข้างหน้าหนน แม่วิ่งได้ไอสัตว์มาเจอกูไอเด็กเวร
แต่มั้ง
น็อก
สวย อีกตัวหนึ่ง
ตัวอีกตัว
อีกตัวหนึ่งมาซ้าย
นะ
เอ้ยมาทางผมมาทางผม
ทางเอฟเลย ทางที่มึงล็อกเมื่อกี้โด
เสื้อเหลืองมาเสื้อเหลืองมา
ผมแอบได้ผมแอบได้
คนละตัวเอ้ยคนละเอ้ย
ซ้ายอีกตัวซ้ายอีกตัว ซ้ายอีกตัวพี่เด่น
ขวา มาตัวนะโดมเสื้อเหลือง เห็นเสื้อเหลืองข้ามมายัง
เข้ามาแล้วเข้ามาที่เดินเลยศพเอฟไปแล้วเมื่อกี้
มันต้องช่วยเพื่อน
สมกมันใช่ไหม
เอฟเอ้ยโดม
น็อก
สวย
เสื้อเขียวตึกอิฐนี่เปล่าไอ้โดมตึกอิฐเสื้อเขียว เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองไม่ใช่เสื้อเขียว
น็อก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มีรถคุณปู่นะแต่มันยังเหลือตัวหนึ่งใช่ไหมนั่นนะ แสดงชุบได้
อยู่ในตึก
เด่นอยากพี่เด่นอยากเก็บของอยู่พี่เด่น
ไอเด่นบ้าในตึกในตึกไอเด่น
อะไรนะ
ไปช่วยเพื่อนก่อนอยากเก็บของอยู่
ในตึกไอเด่นนะโดม
ไม่มียาแล้วไงจะตายแล้วเนี่ย
น่าจะอยู่ทางเดิมที่มันชุบไปตัวดำมา
ซ้ายมือได้ยินเสียงอยู่
หมด
หมดหมดเด่นมียาให้ด้วย
เอ้ยกูกดชิปไปจัดแม่ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> กดได้มั้งไม่ได้มั้งขึ้นรถก่อนไปเก็บยาขึ้นรถรถอยู่ใกล้เด่น
โอ้ยมึงจะยิงทำเหี้ยอะไรแม่ง
เร็วๆ
เอสเอลอาร์ไม่ได้เล่น
อะไรถามบอกถ่ายโดมถ่ายโดม
อ่ะ มียาไม่มียา อะไรนะ
รถอยู่ข้างหลังอะ ยิงได้แล้วเดินแคกยังไงโดมมึง
เออไม่วิ่งดูละ
อยากแหมมึงกูยากเดินหมากเลย
ยิงได้แล้ว เดินเดินเชือดอกเลยดูนะพอยิงได้จะงู
แล้วเมื่อกี้เห็นวิ่งได้อยู่
ก็วิ่งได้กูวิ่งได้แล้วกูมายืนตรงหน้าหลังแพ้แล้วกูวิ่งไม่ได้อีกแล้ว
ขับรถขับรถ
ขึ้นรถก่อนนี่น้องขึ้นรถน้อง
ขับรถไม่ได้อีกทีนะ
เราต้องเก็บสโบกไหม
เก็บมาเก็บมา
ไป
เดี๋ยวมีเพื่อนอีกกี่อัน
ขึ้นรถแล้วกดชิปอ่ะ
ก็เดทมีสอง
ไปไหนศพนั้นเด่นเก็บแล้ว
เหี้ยอะไร เด่นมีเพื่อนเอกไหมเด่นไปเก็บเพื่อนเอกทีไป กูไม่ไหวกับตัว
ไอเด่นเก็บแล้วบทศพนั้นมีอีกไหม
หมดแล้วเหรอ
ถ้าศพในบ้านเก็บแล้ว
อ่าไม่มีแล้ว
ไม่มีศพแล้วใช่ไหม
ไปเลย
เดินขึ้นรถ
โอ้โหเย็ดแม่
บน บนรถนี่พันในนั้นได้ใช่ไหม
ได้แต่ไกลไกลชิบหายสัตว์
วงไกล
หนึ่งช่องสามช่องอะเอา กลับเลยสามช่อง กลับตรงๆสามช่องนะ
ตามช่องกี่กิโล
สามกิโลไหม กลับตามถนนได้ชิวๆเลยโดมมึง ไม่เคยอยู่แล้ว เปลี่ยนรถไหมเดินเปลี่ยนรถ
เดินวิ่งได้แล้ว
เฮ้ยวิ่งได้แล้ว
เดินหนึ่งขับก่อนหนึ่งขับก่อน ได้ก่อน
ตามถนนไปเลย
ขับรถ ตามถนนไปเลยตามถนนไปก่อน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตามถนนไปก่อน
แล้วตามถนนไป ยังบ่อยตามถนนยังไม่ดูอะไรเลย กดชิปเลยเด่น แต่อย่าคว่ำนะ
ตามถนนไปเลย ตามยาวไปเลย อ่ะกด control สี่เลย
ปั๊มเด่นมีแบนเดดไหม โอเค เด่นเอาออกไปโบกมือทักทายเขาดิ
จะควงปืนเหมือนยอดหลาดอ่ะ
ไม่ถ้านั่งบนรถอ่ะเราจะเอามือมือออกจากแป้นพิมพ์เลย
<laughs> กลัวกดอี
กลัว
มาเลี้ยววงกว้างจังขอร้อง
ยงนี่แม่งโคตรกลัวเลย
เพราะมันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งขนาดเอาออกแล้วกูยังตกอ่ะ
อันนั้นโดนยิงหรือเปล่า
ไม่โดนถามเอฟดูวันนั้น อยู่ดีก็ล่วงอ่ะกลับมากับเอฟ
ขวามึงสบาย ตามถนนไปเลยถ้าคิดว่าไม่มีคนอ่ะ มีหรอก ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกอีกห้าร้อยเมตรออกอีกห้าร้อยเมตรออกแล้วแต่วงก็ไปแล้วว่ะ
ไม่มีคนยิงอะไรวะเขาเรียก ได้ยินเสียง
เตรียมเตรียมตัวจะมาขับแทนเรา
นู่นไง
เด่น
ครับ
เด่นอ่า
ขับดิ
control หนึ่ง
โอเค
control หนึ่งไป
มีคนยิง flare กันนะข้างหน้า
ช่างมันช่างมัน มึงให้มันตามถนนยาวเปล่ามันจะเข้าเมืองนะ
ตามไปเลยตามไปเลยตามไปเลยครับ
เข้าเมืองเลยนะ
เข้าเมืองไปเลยครับ
โอเค ตามถนนนะเด่น
ครับ
ไม่ถนนขวาอย่าไป
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ควรสมาธิกับการขับรถของเรา
กลัวอย่าไปกลัวขับไปเลย
ขับดีๆเอ้ยนี่นี่มันทางทดสอบไอเด่นขับรถนี่ว่า
ฮะ
เออ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
เลยไปเลย
ได้อยู่เห็นไหมเออได้อยู่
หักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายหลุดออกวงแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายไปเลยซ้ายอีก และ ใกล้วงแล้วให้โดมขับก็ได้นะ
มาเข้าไปเลยเข้าไปเลย เปลี่ยนอยากทิมไหนทิมเลยเดี๋ยวเราลงยิงให้
เด่นมึงเชื่อมั่นในกูไหม
ไม่ปกติเวลากูขับรถมากูจะจอดแถวเนี้ย
อยากทิมไหนทิมเลย
เดี๋ยว
นั่นไง
นั่นไง
เออแถวนั้นแหละ
ทีมเลย รถทับอ่ะ
รถทับกูเหรอเดี๋ยวกูโดนยิงหรอก
ไม่ใช่เขายิงเขายิง
ออกมาเฉยไอ้เวน เฮ้ย อะไร
ต้องเล่น มุน
เฮ้ย จากไหน
หลังหลัง
อย่าติดเนินทราย
เออตัวสุดท้ายด้วย
พี่เด่นโดนยิงหรือรถความทับทับไป
โดนยิงโดนยิง
นี่คือ เป็นการยิงแบบ ในเนี่ยตั้งแต่ที่กูเล่นมาตั้งทั้งวันวันเนี้ยตอนก่อนนั้นเนี่ย กูลากแบริวไม่โดนเลยเว้ยโดนเม็ดสองเม็ดแรกก็ที่เหลือหายไปไหนก็ไม่รู้เหี้ย
เอ้ยบวกห้า
แล้วไปเล่นคน
เราขับรถมันจะจบเร็วแบบนี้แหละ
เล่นคนเดียวอย่างเหี้ย
ไปตามดาวไปซะแล้ว
ไอเยอะป่ะไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
เราหรือเปล่า
ยอด
User in your channel timed out.
อ้าว
อ้าวลง
เป็นไรนี่เทียสเป็นไรนี่หรือว่าแถวนั้นไฟดับ
สามบีบี
พ่อเลย
เหลือสามบีบีว่ะสามบีบีไปหมดแล้วเหลือแต่ทูแล้ว
ไม่ไปที่สามบีบีข้างล่างยังอยู่ป่ะสามบีบีข้างล่างมีหนึ่ง
คอนเน็กตลอด
สองสามสามคนอ่ะที่รู้ๆอ่ะสี่คนข้างล่าง
ไปดับไหมอ่ะ เห็นในเกมก็หลุด
พรุ่งนี้ไม่รู้อาจแม่แมวบอกว่าไปนู่นแต่ว่าจะไปแม่แมวจะไปเปล่ายังไม่รู้แต่น่าจะไปพรุ่งนี้เพราะว่า